สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ นะครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไกด์รายดวงชะตา พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ว่าดวงของท่านจะเป็นแบบไหนจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนี่นะครับ ซึ่งบุคคลที่เกิดในราศีเมถุนคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม นะครับ ในเดือนนี้ ดาวมีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่ ห้า ดาวพุธย้ายเข้าราศีสิงห์ นะครับ ย้ายเข้าตรงนี้ทำให้ได้ตำแหน่ง ราชาโชคและมหาจักร วันที่ สิบสี่ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกัน วันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีสิงห์ วันที่ ยี่สิบสาม ดาวพุธย้ายเข้าราศีกัน ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนี่นะครับ ดาวที่ให้คุณ ในเดือนนี้นะครับ ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีนี่ มีดาวอาทิตย์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวเสาร์ ส่วนดาวที่ให้โทษนะครับ เป็นนิดนี่ หรือเสื่อมถอยนี่ก็คือดาวศุกร์และดาวราหู ซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ จะส่งผลต่อดวงของชาวราศีเมถุนยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยนะครับกันในด้านแรก ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับ ตลอดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงดาวต่างๆนี่นะครับ โคจรมีมุมที่ดีต่อชาวราศีเมถุน โดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวนี่นะครับ คือดาวพุธนี่นะครับ ได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักร และหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี่นะครับ ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีกันในภพพันธุ ได้ตำแหน่งที่มั่นคงก็คือเกษตราธิบดี ตรงนี้จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีเมถุน มีความคล่องตัว นะครับ มักจะได้เงินจากการทำงานพิเศษ หรือมีแนวทางในการหารายได้เพิ่มมากขึ้น มีโอกาสนะครับ ที่ท่านจะมีเงินหรือมีรายได้ที่ ท่านก็ไม่ทันตั้งตัวว่าจะได้มันมา ไม่คาดคิดว่าจะได้มันมานะครับ คนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจ ที่ไม่มีหน้าร้านนะครับ ย้ำว่าไม่มีหน้าร้าน หรือธุรกิจแบบออนไลน์ ตรงนี้จะส่งผลดีในช่วงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภ ดาวเจ้าเรือนลาภะนี่นะครับ โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งสัมพันธ์ที่ดีกับดวงอาทิตย์ ซึ่งก็คือตำแหน่งเกษตราธิบดี จะส่งผลให้มีโชคมีลาภ นะครับ ได้ลาภผลจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค โดยเฉพาะโชคลาภที่เกิดจากการเข้าสังคม การติดต่อประสานงาน การเดินทาง การพูดคุย การเจรจาต่างๆนะครับ มีความสำเร็จจากการทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนหรือการเป็นนายหน้า อันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีเมถุนก็จะประมาณนี้นะครับ ตลอดเดือนสิงหาคม ต่อมานะครับ ด้านที่สอง ด้านที่สองก็คือดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุน นะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะ หรือดาวเจ้าเรือนการงานนี่นะครับคือดาวพฤหัสบดี สถิตในภพสุภะในราศีกุมมีดาวอาทิตย์ซึ่งในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยครับโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นะครับโคจรไปเล็ง ตำแหน่งที่สัมพันธ์กับดาวพฤหัสตำแหน่งที่ดีนะครับตำแหน่งเล็งตำแหน่งที่ดีที่สัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีตรงนี้จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้างเนี่ยนะครับให้การส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือ นะครับชาวราศีเมถุนในเรื่องต่างๆและในช่วงวันที่ห้าสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของท่าน นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพสาชะในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคจะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนจะคิดจะทำอะไรต้องเพิ่มความขยันหมั่นเพียร เพิ่มความพยายามให้มากยิ่งขึ้นแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดในสิ่งที่ท่านทำในสิ่งที่ท่านหวัง โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าสังคม นะการติดต่อประสานงานการพูดคุยการเจรจาที่ใช้ความเพียรความพยายามความมุมานะนี่นะครับเข้าไปช่วยจะทำให้การงาน มีความเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ นอกจากนี้การที่ดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยแล้วจะทำให้ชาวราศีเมถุนดูดีมีเสน่ห์เกิดเมตตามหานิยมนี่นะครับเข้าไปคุยกับใครไปประสานงานติดต่อกับคนไหนเขาก็อยากจะคุยด้วยนานๆอยากจะคุยอยากปฏิสัมพันธ์ด้วย นะครับเพื่อนมิตรสหายก็ให้การส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุน นะครับเหมือนคำกรที่โบราณอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอันมีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองซึ่งอันนี้ก็คือว่า นะครับไม่ต้องซื้อต้องหาเลยบุญจะส่งผล นะครับบุญที่ท่านสะสมมาบุญที่ท่านทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันบัญชาติจะส่งผลให้ท่านเอง ไม่คิดจะได้ก็ได้ไม่คิดจะมาก็มานะครับซึ่งโดยสรุปแล้ว การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับโดยสรุปแล้วการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากต่อมา ในด้านสุดท้าย นะด้านสุดท้ายท้ายสุดเป็นดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักของชาวราศีเมถุนนี่นะครับคนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่ครองแล้วความรักของท่านนี่นะครับมันมีชีวิตชีวามีความราบรื่นมีโอกาสได้ทำงานกับครอบครัวกับคู่ครองนะครับคนรัก หรือคู่ครองนี่นะครับให้การช่วยเหลือให้การส่งเสริม มีโอกาสได้เดินทางไกลบ่อยๆนะอาจจะได้บ้านได้รถในช่วงนี้ส่วนคนโสดก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่มีคนเข้ามาในชีวิต ของท่านมากยิ่งขึ้น นะครับมีมากกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมา ถึงแม้จะเป็นช่วงที่ ชาวราศีเมถุนนี่จะดูเงาเงาดูเงียบๆแต่ก็มีคนเข้ามาติดต่อมาพูดคุยเพียบเช่นเดียวกัน มีโอกาสได้พบได้เจอคนรักได้สานสัมพันธ์จาก การทำงานจากการประกอบอาชีพจากการติดต่อในเรื่องของการงานนี่นะครับ จากการเข้ากลุ่ม กับคนที่มีความรักมีความชอบ ในเรื่องเดียวกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนางทางกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซนะครับต่างๆตรงนี้ ที่คนที่มีความรัก มีความชอบในเรื่องเดียวกันตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ได้ปฏิปต่อ นะครับเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และอาจจะนำมาสู่การลงเอยการแต่งงานนะครับอาจจะเป็นเนื้อคู่ของท่านหรือบางคน ถูกอกหักมานะครับหักอกมากำลังจะทำใจกำลังจะลืมแฟนเก่าแน่นอนว่าในช่วงนี้ท่านคง นะได้ทำใจไม่นานหรอกนะครับเพราะจะมีคนเข้ามาหาท่านมีคนมาดามอกดามใจท่านทำให้ท่านลืมเรื่องราวเก่าๆไปได้นะครับ รวดเร็วเร็วขึ้น นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุนก็จะประมาณนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับคือดวง ชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีเมถุนไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภ นะครับดวงในเรื่องของการงานและก็ความรักก็จะประมาณนี้นี่นะครับย้ำว่าเป็นการพยากรณ์การทำนายดวงไกด์รายดวงชะตาโดยภาพรวมนะครับโดยทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับให้กับช่องอาจารย์มหาศาลเสราชสีห์ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาผ่านพ้น ช่วงวิกฤตนะครับของโรคระบาดนี้ไปได้ด้วยดี ขอบคุณและสวัสดีครับ